คาตานะไฟนะฮะไอวอ กระทะ สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ Tbom Channel นะครับวันนี้เกม Free Fire นะครับวันนี้ Free Fire X กับเกมนะครับไม่ใช่ว่าเกมดิเรียกว่าการ์ตูนนะครับ The Movie Demon Laser นะครับก็อ่านผิดขออภัยด้วยนะน่าจะประมาณนี้แหละนะครับ สังคมดาบฟาดฟัน ศัตรูรับไอเทมเต็มอิ่มนะครับโอ้โหนะครับวันนี้27นะครับก็คือวันนี้นะฮะก็น่าจะประมาณสัก10โมงที่พี่บอมเปิดอัดเนี่ยก็ประมาณตี 5ยังไม่อัปเดตนะครับผมก็น่าจะประมาณวันที่27นะครับถึงวันที่3ธันวาคมนะครับบอกเลยว่าคาตานะ ไฟนะฮะไอวอ กระทะนะครับแล้วก็ ไอวออีกโอ้โห ม่วงด้วยนะครับเพิ่มม่วงให้นะฮะก็โอ้โหของแรงๆทั้งนั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองคลิกเข้าไปดูนิดนึงนะฮะว่ามีอะไรเพิ่มเติมหรือว่ามีอะไรใหม่ๆเข้ามานะครับ ไม่อยู่ในช่วงเวลากิจกรรมก็รู้แล้ว
สวัสดีค่ะวันนี้เราสองคนก็จะบอกเกี่ยวกับเว็บเกมโซนไทยเว็บนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
ว่ามีอะไรบ้าง 1นะคะ ก็จะมี ID เกม
ตรงนี้เลยค่ะ
มีบัตรเติมเกม
ตรงนี้
มีสินค้าไอที
ตรงนี้ค่ะ
มีระบบชำระเงินง่ายๆ ระบบอัตโนมัติ 3 ช่องทาง
ตรงนี้ ตรงนี้
และที่สำคัญยังมีระบบสุ่มรางวัลบัตรเติมเกมมูลค่าสูงสุด 1,000 บาทด้วยนะ
ตรงนี้เลยค่ะ
อย่าลืมมาใช้บริการกันด้วยนะคะ
อย่าลืมมาใช้บริการกัน บ๊ายบาย
ติดลิขสิทธิ์เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะครับมีเพลงด้วยนะครับ <laughs> ไม่ต้องเปิดนะครับเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะครับ เกือบแล้วนะครับ นะครับก็ง่ายๆนะครับทุกคนก็ ตอนแรกกะจะมาเล่นซะหน่อยนะครับแต่ปรากฏว่าเล่นไม่ได้อะตอนนี้ประมาณที่พี่บอมอัดนะประมาณ6 โมงนะครับก็เดี๋ยวลองออกเกมเข้าใหม่ดูนะครับเผื่อมีอะไร ใหม่ๆนะครับ เผื่อมันรีให้เราเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับบอมก็จะจัดให้ทุกคนดูเลยนะฮะว่าเฮ้ยมันออกง่ายเปล่าอะไรประมาณนั้นนะครับต้องขออภัยด้วยนะที่ไม่ได้จัดให้ดูนะครับก็ถ้าอยากเห็นพี่บอมจัดให้ดูก็มาดูใน stream ได้นะครับ stream ใน Facebook นะฮะไปแล้วครับผมโชคดีครับ